สวัสดีตอนเย็นในอ่าวทองคำครับผมนะฮะ ผมให้ดูนะเห็นธงลิบๆแต่ไกลนั่นอันนั้นเป็นธงของอวนปูของชาวประมงนะฮะอันนี้ก็ทำเป็นอาชีพประมงนะฮะอวนแต่ละคนนะยาวมากนะยาวเป็นกิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้ในอ่าวทองคำนะมีอวนรวมกันแล้วผมว่าน่าจะ สามถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะความยาวของอวนเห็นแต่ธงนะฮะของผมยาวสองหมอนร้อยกว่าเมตรรวมแล้วนะฮะวันนี้ นะเมื่อเช้าก็ได้ปูตัวเดียว ตอนเย็นก็ได้ปูตัวสองตัวนะฮะแต่ได้กุ้งแชบ๊วยอันนี้ได้กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆหน่อยได้สิบกว่าตัวนะครับผม ของผมเนี่ยเป็นประมงสมัครเล่นทำเพื่อกินเท่านั้นนะฮะไม่ได้ทำเพื่อขายนะฮะ มาออกกำลังกายนะฮะ นะพายเรือในทะเลแล้วก็ได้อาหารกลับบ้านครับผมนะฮะ นะชาวประมงสมัครเล่นจะใช้เรือพายชาวประมงอาชีพจะใช้เรือหางยาวนะเพราะว่าเขาต้องวิ่งไปไกล นะฮะนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิต นะครับผมนะฮะ หาอยู่หากินกับธรรมชาตินะฮะอ่าวทองคำยังอุดมสมบูรณ์มากพอกับประชากรชาวท่าสลาชาวนครศรีธรรมราชและก็ชาวไทยทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ